สวัสดีค่ะ ไป เพื่อนๆออกข้างนอกกันนะคะ วันนี้เดินสายนะคะ ไม่ได้เข้าป่านะคะเพื่อนๆ เข้าในเมืองนะคะ เข้าในเมืองนะคะ เดินเดินนะคะ เดินไปนะคะ วันนี้โชเฟอร์ไม่สบายนะคะ มาดามต้องได้เดินนะคะ บอกไว้ก่อน เดินเป็นวัยรุ่นเลยนะคะ โชเฟอร์ป่วยนะคะเพื่อนๆ ไอเราก็สายเดิน แดดไม่ได้ต้องเดินนะคะ อยากออกกำลังกาย <laughs> อยากออกกำลังกายนะคะ ขึ้นโน่นกับเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าว นอนบ่ค่อยอิ่มพี่น้อง หลุดนายกน้ำบ้านน้ำเมืองเขา เบิ่งแตะข่าว เสพข่าวเกินไปแล้วก็เป็นประสาทพี่น้อง เสพข่าวหนักเกินไป โอ้ย เฮ็ดหยังก็เบิ่งข่าวไปไสมาไสก็เบิ่งแต่ข่าว เบิ่งไปเบิ่งมาก็สิหัก หน้ามืดพี่น้องเครียด หายใจบ่อิ่มขึ้นเลย ได้กินยาประสาทนอนอยู่พี่น้องเอ้ย ไป เข้าในเมืองก่อน เข้าในเมืองเราจะเข้าป่าเห็ดนะคะ ผมงอกกับพ่อผม ต้องใส่หมวกคลุมผมไปนะคะ พี่น้อง ย่างก็มีกระหอบแล้วนะคะ หอบแล้วนะคะ กินยา หอบพี่น้องเอ้ย เดินไปขึ้นรถเมล์นะคะเพื่อนๆ ไป เดินก่อนนะคะ เดินขึ้นรถเมล์กันพี่น้องเอ้ย สายเดินสายอยู่บ้าน เมื่อจนเซ็ง ขออย่างเดียวอย่าเมารถเมล์เด้อพี่น้องเอ้ย สงสารคนป่าก็สงสาร แกไม่สบาย ให้เราก็หาแต่เรื่องปวดหัวให้เขานะคะเพื่อนๆเอ้ย เดินไปหาเผื่อเจอเห็ด อืม ตรงนี้ป่าเห็ดนะคะ เห็ดบ้านออกพี่น้อง เดินไปขึ้นรถเมล์ เดินเป็นหาหน้าที่หมดเลยพี่น้องเอ้ย เดินแล้วก็แวะเล่นกับ เพื่อนๆนะคะ กับพี่สาวนะคะ เดินหาเล่นไปเรื่อยๆพี่น้อง วันนี้แดดออกอยากเข้าป่า ใครๆจะเข้าป่าก็ชวนด้วยนะคะ ป่าใกล้ๆนะคะ โอ้ ลูกอันนี้สุกสุก เชอรี่ หาเห็ดไปด้วยเดินไปด้วยนะคะเพื่อนๆ มา ดูป่าเห็ดนะคะ ยิ้มไม่ออกเลยเรา ปกติเคย คุณป๋าเคยขับรถนะคะ เมารถนะคะ มาดามเป็นคนเมารถพี่น้องเอ้ย นั่งรถคุณป๋านั่งได้คนเดียว นั่งได้แต่ข้างหน้าอีกต่างหากรถก็ได้ โอ้ย แต่วันนี้ต้องไปขึ้นรถเมล์ ดูอาการก่อน <laughs> จะเมารถไหม คิดถึงลูกหลานน้อย คุณคุณคิดถึงยายไหมลูก อยู่เมืองนอกมาหลายปีหลายก็คิดฮอดลูกฮอดหลานพี่น้องเอ้ย อยู่ไปซื่อเลยพี่น้อง อยู่ฮอดมื้อใดก็ฮอดมื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยบ่มีกะเกณฑ์เรื่องหยัง อยู่ตื่นขึ้นมาก็กิน ค่ำเล่นเบิดมื้อเบิดวัน เล่นแล้วค่ำมาก็นอนใช้ชีวิตแค่นี้แหละพี่น้อง เจ็บป่วยก็ไปหาหมอ หายแล้วก็หาเล่นหากินคือเก่าพี่น้อง ใช้ชีวิตไปแบบ บ่คิดหยังมากมาย อืม แดดดีมากบรรยากาศ เออ บ่เดินมาโดนแล้วพี่น้องเดินเมื่อยหอบ ประเทศนอร์เวย์นะคะเพื่อนๆ ตึก งามดีพี่น้อง ดูเขา อืม สะอาดสะอ้าน ถ่ายรูป เดินมาจากบ้านมาดามพี่น้องสิฮอดป้ายรถเมล์จักนาที นั่งรถเมล์สิบห้านาที ไปถึงในเมืองนะคะ รถเมล์มันจอดหลายป้ายพี่น้อง จอดป้ายนี่ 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 หอบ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  โอ้รถเมล์เพิ่งมาเด้อ วิ่ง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  รถเมล์มา ถึงป้ายรถเมล์แล้วนะคะ โอ้ยเห็ด เห็ดเห็ดเห็ด เห็ดไตเบื่อออกแล้วพี่น้อง เห็ดไตเบื่อออกแล้ว เห็ดกินก็ติดตามมานะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆถึงป้ายรถเมล์แล้วนะคะ รถเมล์จะมาแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ เจอกันนะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย ถึงป้ายรถเมล์แล้วนะคะ Fem minutter รถเมล์ พี่น้องห้านาทีถึงนะคะ ห้านาทีนะคะไปรถเมล์นะคะ ดู ดูป้ายรถเมล์นะคะ คอยรถเมล์นะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆเจอกันบ๊ายบาย ห้านาที